นี่ซื้อองุ่นมาจากไม่ใช่องุ่นโยเกิร์ตจากร้านสะดวกซื้อมันเป็นหมากเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง เป็นโยเกิร์ตองุ่น มะคัสด้วย แต่เราซื้อไอโยเกิร์ตทีไรอ่ะเราลืมขอช้อนเขาตลอดเลย หอมหอมมากเลย หอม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  โอ้เนื้อมันเป็นเหมือนชีสเลยอะ เนื้อมัน มันไม่เหลวนะมันเหนียวแบบ เนี่ย เหนียวเหมือนชีสแล้วก็ ข้างในมันเหมือนเป็นแยม คน เหมือนเป็นแยมข้างใน คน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  หอม หอมเหมือนเนี่ยลูกอมองุ่นอ่ะ อืม อร่อย เนื้อมัน ไม่เหลว จะเนียนแบบ เหมือนเป็นครีมชีสอยู่แล้วอ่ะ อร่อยอร่อย ถ้วยนี้มาเท่าไหร่อ่ะ สามสิบห้าบาท เนี่ย ก็ใหญ่อยู่นะ หนึ่งร้อยสิบกรัม อืม มาดิใครมาลองมาซื้อดูอืม